พระอภิธรรมคุณแม่ครับคืนที่7นะครับก็ผ่านมา7วันแล้วก็ความจริงแล้วก่อนอื่นที่อยากจะแบบพูดเลยนะครับก็เลยอยาก จะขอบคุณนะครับ แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านนะครับที่มาที่งานแบบขอบคุณมากๆจริงๆเพราะว่า มันก็เป็น ความจริงอยากจะบอกว่าผมเดินไปบอกแม่ทุกวันว่าแบบโอ้โหแม่คนมา ส่งแม่เยอะมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นความรู้สึกที่ว่าเราดีใจแทนแม่มากๆเลยอะไรเงี้ยขอบคุณมากๆจริงๆครับที่มาส่งคุณแม่คือไม่ได้คิดว่าจะมากันเยอะขนาดนี้แล้วก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกๆท่านด้วยนะครับที่แบบ ไม่ได้มาเป็นแค่สื่อมวลชนแต่ว่ามาช่วยงานด้วยอยู่กับพวกเราทุกๆคืนเลยจนจบงานนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ
ครับแล้วก็จริงๆอ่ะผมขอบคุณไปถึง หลายๆคนที่เขาอาจจะไม่ได้มาอะไรเงี้ยครับในโซเชียลเนาะเวลาพวกผมไปแบบไปอ่านข่าวอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
ครับ
หลายๆคนเขาก็เป็นกำลังใจให้พวกผมนะแล้วก็รู้สึกเขาก็เป็นกำลังใจให้พวกผมนะแล้วก็รู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณนะครับที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเรา
อยากจะบอกว่าพวกเราได้อาจจะไม่ได้มีเวลาอ่านมากนะครับแต่ก็มีคนส่งมาให้เยอะแล้วก็ได้อ่านบ้างนะครับก็เห็นคนคอมเมนต์เยอะมากๆเลย เห็นถึงความรักที่มีให้กับแม่นะครับแล้วก็วันใหม่ด้วยนะครับเป็นห่วงวันใหม่กันค่อนข้างเยอะมากๆอันนี้พวกเราแบบรู้สึกขอบคุณจากใจจริงนะครับขอบคุณมากๆเลยจริงๆครับ
ของ การส่งแม่ถ้าพี่บอยจะเล่าได้
ได้ก็ความจริงหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแบบ เหมือนกับหลายๆคนอาจจะตกใจเพราะว่า เหมือนไม่มีใครเคยทราบมาก่อนเลยว่าคุณแม่ไม่สบายนะครับแต่ว่าความจริงแล้วว่าแม่ไม่สบายมาก็6ปีแล้วนะครับผมก็ ด้วยอาการของโรคมะเร็งนะครับผมก็เป็นมะเร็งที่ไตนะครับเสร็จแล้วก็ อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็มีช่วงของเฟสที่ว่าโรคมีการ
สงบ
ควบคุมให้อยู่ได้กับมีช่วงที่เริ่มลุกลามบ้างอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ทั้งหมดที่เป็นมาจนถึงตอนนี้ก็6ปีครับผมแต่ว่า ช่วงสุดท้ายของคุณแม่นะครับผมก็ท่านก็ มีบุญนะครับคุณแม่ก็แบบจากไปอย่างสงบนะครับผมไม่เจ็บไม่ปวดไม่ทรมานครับ ได้คุยอะไรกัน
อะไร อ๋อจริงๆ เอาจริงๆอ่ะมันแอบปุบปับนิดนึงนะครับก็เลยไม่ได้มีการคุยเป็นแบบกิจจลักษณะเท่าไหร่แต่ว่าช่วงท้ายๆก็อาจจะมีได้คุยกันเยอะหน่อยอะไรเงี้ยครับว่า อะไรยังไงแบบเขาจะฝากอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นการคุยกันผ่านๆไม่ได้เรียกกันมานั่งคุยอะไรเงี้ยจะได้คุยกันคนละทีซะมากกว่าเช่นหมายถึงว่าจะบอยคุยของเขาผมมาคุยของผมเวลานั่งอยู่ด้วยกันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ว่าไม่ได้มีการคุยกันแบบเรียกมาพร้อมหน้าอะไรเงี้ยไม่ได้มี
เรื่องนี้มันแอบพูดยากนิดนึงครับคือหมายถึงว่ามันก็ต้องอธิบายคือที่พัดบอกปุบปับเนี่ยมันก็ไม่ได้ว่าปุบปับขนาดนั้นหรอกแต่คือหมายถึงว่า ช่วงที่คุณแม่ ช่วงสุดท้ายช่วงท้ายๆของคุณแม่เนี่ยคุณแม่มาอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ยทั้งหมด3 เดือน นะครับทีนี้คือถามว่า มันยากตรงนี้ครับคือก่อนหน้านี้คือมันก็มีเรียกว่าอะไรครับมีทรายมีสัญญาณที่ไม่ว่าจะเป็นจากทางคุณหมอหรือว่าอาการหรือว่าตัวอาการเองก็ดีที่ มันคล้ายๆจะบ่งชี้ว่าคุณแม่จะมีเวลาเหลือเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่า ด้วยความที่เราอ่ะ อาจจะด้วยแบบเราก็ไม่ได้อยากจะมานั่งถามแม่ว่าแบบเรามาสั่งลากันนะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนกับ ใจนึงก็รู้แต่อีกใจนึงเราก็อยากให้เขาอะ
อยู่ไปนาน
ใช่ อยู่กับเราให้ได้นานที่สุดเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราก็ไม่อยากจะแบบ มานั่งสั่งลากันเป็นกิจจลักษณะเหมือนที่พัดบอกอะนะครับแต่ว่า
ๆอืม
อย่างถ้าตัวผมเองเนี่ยคือผมเองก็ได้มีโอกาสนั่งคุยกับแม่แบบ แต่ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะเช่นก่อนที่แม่จะเข้าโรงพยาบาลช่วง3 คืนสุดท้ายเนี่ยก็นั่งกันโต๊ะกินข้าว ก็คุยกันครับแบบคุยกันเหมือนแม่ลูกคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็แบบเหมือนความจริงแม่เขาก็สู้นะแต่ว่าถามว่าท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้ไหมท่านก็ทำใจแล้วก็ปล่อยวางได้อย่างเช่นแม่เขาก็จะเคยจะพูดว่าแบบ ถ้าเป็นแต่ก่อนแม่ก็คงแบบ มีห่วงมากกว่านี้แต่ว่าแบบ ตอนนี้เขาก็เห็นว่า เนี่ย3 คนน่ะก็ ดูแลตัวเองได้ดูแลวันใหม่ได้ถามว่าเขาหมดห่วงไหมเนี่ย เขาก็หมดห่วงแล้วครับแต่ว่า เขาก็จะมีสิ่งที่แบบเสียดายแค่ว่าแบบเขาเสียดายว่าไม่ได้ใช้เวลาอยู่กับพวกเราให้ได้ มากกว่านี้แค่นั้นเองอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นลักษณะการพูดพวกนี้ครับอะไรที่แบบ เป็นแบบ ไม่ได้เป็นกิจจลักษณะ
อืม
ใช่คือเราอย่างที่ผมบอกเนาะไม่อยากมาแบบ พูดอะไรเป็นกิจจลักษณะมันจะกลายเป็นว่าแบบรู้สึกว่า
เหมือนแบบกำลังจะบอกลากันอย่างนั้นน่ะ
ไม่อยากให้ เขาเสียกำลังใจด้วยเพราะเราก็ให้กำลังใจเขาตลอดว่าแบบสู้นะแม่ ถ้าแม่สู้อ่ะ พวกบอยอ่ะ สู้แบบ แม่จะรักษาจะแบบค่าใช้จ่ายอะไรยังไงอ่ะถ้าแม่สู้อ่ะพวกบอยสู้อะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
ถามถึงน้องวันใหม่ ตอนนี้สภาพจิตใจน้องเป็นยังไงบ้างหลายคนเป็นห่วงน้องมาก
อ๋อจริงๆสำหรับวันใหม่อ่ะก็ จริงๆวันใหม่เนี่ย เขาก็ พอจะรับรู้นะครับถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่าพวกผมก็คิดว่า เราอยากให้น้อง ไม่อยากให้วันหนึ่งที่แบบมันเกิดเหตุปุบปับแล้วน้องตกใจอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เลย พยายามจะอธิบายกับเขาให้เขาเข้าใจถึงสถานการณ์ว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับแล้วก็
แต่เราอาจจะไม่ได้แจ้งตรงๆไม่ถึงไม่ได้แจ้ง
ใช่เราไม่ได้พูดให้แบบชัดเจนนะอะไรเงี้ยแต่แค่ว่าเราก็พยายามจะบอกอ้อมๆให้เขาเข้าใจที่สุดแหละเพราะว่า
ไม่ได้บอกน้องตรงๆ ถึงสถานการณ์
ครับผมแล้วก็แต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นเด็กอะครับเขาก็ เขาฟังแหละเขาก็เข้าใจแต่ว่าภาพเรากับภาพเขามันไม่เหมือนกันสำหรับเด็กอะครับ
ใช่ใช่
ใช่น้อยเราน้อยเขาอย่างเงี้ยไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยครับก็
ใช่ใช่คือทุกคนนะเห็นวันใหม่แบบว่าคือเอาจริงๆวันใหม่เขาโตไวแต่ว่าความจริงเขายังเป็นเด็กอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ย คือหมายถึงว่าตัวเขาโตแต่ว่าข้างในอ่ะเขายังเป็นเด็กอยู่อะไรอย่างเงี้ย ถามว่า ถ้าลงดีเทลเล็กๆอ่ะเราก็มีการบอกน้องคือน้องเขาเห็นอยู่แล้วแหละว่าแม่ไม่สบายใช่ไหมแบบไปกลับโรงพยาบาลอยู่เรื่อยๆเพราะแม่ปกติน้องนอนกับแม่ใช่ไหม
อืม
ทีเนี้ยเขาเห็นอยู่แล้วแหละ แต่เขาก็จะรู้แค่ว่าแม่ไม่สบายแต่ว่าดีกีแค่ไหนอะไรยังไงเนี่ยเขาไม่เคยทราบเพราะว่าเขาเป็นเด็กอ่ะเราก็ไม่อยากไปบอกเขาแต่ว่าอย่างที่พัดบอกอ่ะเราก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ที่ว่าวันหนึ่งแบบเกิดปุบปับขึ้นมาเขามาตกใจทีเดียว
อืม ใช่
เขาจะรับไม่ไหว
ครับ
เราก็เคยมีการแบบค่อยๆบอกเขาอย่างเช่น เนี่ยตอนที่แม่เริ่มเข้าโรงพยาบาลเมื่อ3 เดือนที่แล้วเนี่ยเราก็มานั่งบอกเขาแล้วว่าวันใหม่ตอนนี้คุณแม่เขาว่าแบบ ไม่ค่อยสบายนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ ถ้าตอนเนี้ยแบบ วันใหม่อ่ะก็ต้องอย่าดื้อคุณแม่นะคุณแม่เขาไม่สบายเยอะแล้วแบบ เราก็ไม่พวกเฮียความจริงไม่อยากมาบอกอย่างนี้หรอกแต่ว่าก็อยากให้วันใหม่อ่ะ แบบถ้ามีอะไรอยากจะบอกแม่ก็บอกเลยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าเหมือนเวลาคุณแม่เขาไม่ได้เหลือเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยมีพูดไปอย่างนี้เพราะว่าคืออยากให้เขารู้ หินแต่หิน
อืม
ใช่ครับจนความจริงแล้วอ่ะอยากจะบอกว่า ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมันเกิดช่วงที่ เรา3คนนะ ใจว่า3คนหมายถึงว่าบอยหน่องพัดเนี่ย เรียกว่าเป็นช่วงวิกฤตกันแล้วกัน หลายๆครั้งที่เราต้องมานั่งตัดสินใจกันแบบนั่งคุยกันว่าเราจะแบบ
ไปทางไหนกันต่อ
แบบ ช่วยแม่ไปทางไหนต่ออะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็คุยกันว่าเราจะหาทางที่ดีที่สุดให้แม่อะไรอย่างเงี้ย คือมันจะมีช่วงท้ายๆที่มันเป็นสัญญาณมากๆแล้วว่าแม่จะมีเวลาอีกไม่นานอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไปบอกวันใหม่อีกว่าที่เคยบอกวันใหม่อ่ะ มันเหลือน้อยจริงๆแล้วนะลูกอะไรอย่างเงี้ยคือเขาอ่ะถามว่าเขาอ่ะเสียใจไหมเขาเสียใจนะเขาร้องไห้นะแต่ว่า พอวันที่มันเกิดจริงๆอ่ะ เขาก็รับไม่ได้อยู่ดี
อืม
เขาอะเข้าใจว่าที่เราพูดว่าอีกไม่นานอ่ะเขาก็ยังคิดว่าอีกหลายเดือนอย่างเงี้ยด้วยความเป็นเด็กอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ใช่ ใช่คือความจริงแล้วอย่างที่พี่ๆทุกคนเห็นวันใหม่วันแรกอ่ะเขาจะเหมือนกับร้องไห้ ก็เยอะแหละ
ผมว่า
ผม
เขาตกใจ
ใช่ใช่
มันเป็นความรู้สึกที่ว่าโอเคเขาอาจจะพอรู้อยู่แล้วว่ามันเกิดขึ้น
อืม
แต่พอมาอยู่ในสถานการณ์จริงอะครับมันมากกว่า มันมากความรู้สึกมันมากกว่านั้นละกัน
ใช่ใช่
เขาก็เลยอาจจะแบบควบคุมไม่ได้บวกกับหลายๆคนก็ด้วยความที่เป็นห่วงน้องอะไรอย่างเงี้ยครับบางทีพอ
พอเขามาโอ๋ใช่เขาก็ยิ่ง
ใช่ มันก็จะกลายเป็นแบบไปเรียกความรู้สึกเดิมขึ้นมาอีกอะไรเงี้ย
ใช่ ความจริงผมถามเขาว่าแบบ ผมถามเขานะผมถามเขาว่าแบบหลังจากผ่านมาแล้วหลายๆวันนะว่าแบบวันนั้นทำไมร้องไห้เยอะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ไม่เคยเจอความเสียใจแบบนี้อย่างเงี้ยเขาพูดคำนี้เขาบอกว่าแบบ เขาพูดกับผมคำนึงมันก็อิมแพคผมมาเหมือนกันเขาก็แบบ ทำไมมันเสียใจขนาดนี้ล่ะอะไรอย่างเงี้ยมันเขาแบบไม่เคยเจอประสบการณ์อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้เขาก็ แข็งเข้มแข็งเยอะครับขอบคุณความจริงผมว่าต้องขอบคุณแขกทุกคนที่มางานพี่ๆนักข่าวด้วยที่แบบ
ใช่ เป็นห่วงความรู้สึกน้องด้วย
อยู่เป็นห่วงความรู้สึกวันใหม่แล้วก็อยู่เป็นเพื่อนเล่นวันใหม่ให้กำลังใจวันใหม่อะไรอย่างเงี้ยวันนี้เขาก็เข้มแข็งมากอะไรอย่างเงี้ย เมื่อเช้าเขายังเมื่อคืนกับเมื่อเช้าเขายังมาพูดเล่นอยู่เลยว่าแบบอะไรนะ
เรื่อง
เรื่องว่าแบบวันแรกแบบทำไมนะ
อ๋อว่าวันแรกแบบเหมือนแบบตั้งตัวไม่ทันบอกว่าภาพออกไปกลายเป็นแบบว่าร้องไห้โฮ
เออใช่เขายังมาพูดทำนองก็แบบ
อืม
พลาดแล้วพลาดแล้วอะไรประมาณเนี้ยเออก็ยังมาพูดขำๆพลาดว่าแบบว่ามีภาพออกมาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ใช่
อืม ครับ อืมจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมก็ไม่ได้คิดนะครับ
ใช่ใช่
ว่าจะเป็นแบบนี้หมายถึงว่า เราเห็นหลายๆคนแบบในคอมเมนต์หรืออะไรทุกคนจะพูดว่าใจหายหรือแม้กระทั่ง
ใช่
ทุกวันนี้ผมเดินไปข้างนอกบางทีเดินเจอคนอะไรอย่างเงี้ยหลายคนเดินเข้ามา
อืมอืม
แสดงความเสียใจกับเราแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาตกใจมากเขาร้องไห้เลยอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง
ใช่ใช่ใช่
เราก็รู้สึกว่า แม่เราอะ มีผลต่อคนแบบ จำนวนมากอะไรเงี้ยแล้วก็
ใช่ใช่
ดีใจแล้วก็ จริงๆก็ ภูมิใจที่ แม่มีคนรักเยอะ
อืม
ครับ
ใช่ใช่มีคนแม่มีคนรักเยอะจริงๆแบบ อาจจะเป็นเพราะว่า ทุกๆคนได้เคยดูแม่เลี้ยงวันใหม่ผ่านออนไลน์ด้วยเนาะตั้งแต่เด็กๆอะไรเงี้ยทุกคนก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบเหมือนแม่ของตัวเองด้วยอ่ะ อย่างที่พัดพูดเลยแบบผมมาพูดกันเองก็แบบดีใจมากๆที่แบบเห็นแม่คนรักแม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย คือ ผมใช้คำว่าแทบทุกคนเลยที่แบบพอรู้ข่าวแม่ที่แบบรู้จักอ่ะโทรมาทุกคนแบบ ร้องไห้แบบ ร้องไห้มากๆเลยอ่ะจนเรารู้สึกว่าแบบเขาเสียใจกับการจากไปของแม่มากๆอะไรเงี้ยแล้วก็ ทุกคนรักแม่มากๆไม่ใช่แค่คนที่มางานแต่หมายถึงผมหมายถึงในโลกโซเชียลด้วยนะหมายถึงว่าแบบทุกๆคนเลยความจริงแล้วอ่ะถ้าเกิดทุกคนเห็นนะวันแรกอ่ะเก้าอี้เราไม่ได้เยอะขนาดนี้เพราะว่าเราไม่ได้คิดว่าคนจะมาเยอะจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แต่วันหลังๆเราก็ต้องแบบไปเราก็ไปเช่าเก้าอี้มาเพิ่มเพราะว่าเห็นว่าคนมาเยอะมากๆก็ขอบคุณมากๆจริงๆแบบ ขอบคุณแทนแม่นะครับ
อืม
ผมเชื่อว่าแม่จะต้องแบบ ดีใจมากๆผมบอกแม่ทุกวันว่าแม่คนมาเยอะมากเลยอย่างเงี้ยดีใจแทนแม่มากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
หลังจากนี้ ยังไงบ้าง
ครับก็พรุ่งนี้ก็จะมี
วันนี้วันฌาปนกิจนะครับ
วันฌาปนกิจคุณแม่นะครับก็ความจริงแล้วผมจะ เคลื่อน คุณแม่นะครับจากศาลาไปที่เมรุ 2นะครับที่วัดพระศรีมหาธาตุเนี่ยนะครับก็ ทัก เริ่มเคลื่อนประมาณ 11:30 น.นะครับถ้าใครที่สะดวกมาจะมาร่วมงานก็ไปพบกันได้ที่เมรุ 2ได้เลยนะครับตอนประมาณ
ครับ เที่ยงครับ
เที่ยงถึงเที่ยงครึ่งได้นะครับพิธีการจะเริ่มประมาณเที่ยงครึ่งนะครับผมแล้วก็ ส่วนเรื่องของการลอยอังคารก็ เราจะไปลอยกันก็คือวันถัดไปวันอาทิตย์นะครับ ความจริงผมก็เรื่องนี้ก็บอกได้ผมไม่ติดคือผมจะพา คุณแม่ไป ลอย ที่พัทยานะครับไปลอย
ไปที่เดียวกับคุณพ่อครับผมใช่
ให้ท่านมาอยู่ด้วยกันครับ
มีอะไรอยากจะฝากถึงคุณแม่ไหมคะเป็นแบบ คำสุดท้าย
อ๋อ
หนักเลยนะถ้าพูดจะหนักเลยนะ
เอาเท่าที่ได้ก็ได้
จริงๆก็แค่อยากจะบอกแม่ครับว่าไม่ต้องห่วง
อืมอืม
เพราะว่า สิ่งที่ แม่เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ ทำทุกอย่างไว้ให้พวกผมเพราะว่าเขากลัวว่า ถ้าวันหนึ่งเขาไม่อยู่ พวกผมจะลำบาก เขาถึงพยายามทำทุกอย่างทำสตูทำอะไรของเขาอะไรเงี้ยครับ
อืม
ซึ่งสิ่งเหล่านั้นอ่ะโอเคพวกผมก็ ขอบคุณในสิ่งที่แม่ทำให้มากๆอยู่แล้ว แต่นะตั้งแต่ที่ มันเกิดช่วงที่คุณแม่ป่วยช่วงหลังๆอะไรเงี้ยครับ ผมว่าสิ่งที่แม่สร้างไว้ให้ผมจริงๆก็คือพี่น้อง ที่พวกเราอ่ะ โอเคพวกผมอ่ะจริงๆก็ อาจจะไม่ได้คุยกันเยอะหรอกในเรื่อง ส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า เราก็เป็นบ้านผู้ชายเนาะก็มันก็จะไม่คุยเรื่องส่วนตัวกันเยอะแต่พอมาเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ทุกคนเหมือนแบบต้องมารวมตัวกันเพื่อตัดสินใจอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ เราได้คุยกันเยอะขึ้น บางอย่างในเรื่องที่บางครั้งเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่กล้าพูดเราก็กล้าพูดมากขึ้น อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่า มันก็เป็น สิ่งที่ดีที่ทำให้เรารู้ว่าณวันที่แม่ไม่อยู่อ่ะเรายังมีพี่น้องที่เรายังอยู่กับเราอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ผมรู้สึกว่า ดีที่สุดเลย
ใช่ใช่
ที่แม่ทิ้งไว้ให้
ใช่ความจริงแล้ว คือที่พัดบอกว่าไม่ได้สนิทอ่ะ คือพัดจะมีนิ่งหมายถึงว่าพวกเราคือความจริงถามว่าในบ้านนะสนิทไหมสนิทแต่แค่เป็นพี่น้องที่แบบพอเป็นผู้ชายด้วยกันก็จะไม่เล่าเรื่องส่วนตัว เอาง่ายๆเช่นอย่างที่พี่ทุกคนเคยรู้ว่าใครเริ่มจีบใครก็ไม่มาเล่ากันนะเอาอย่างงี้ แบบรู้จากข่าวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราก็ยังไปกินข้าวใช้เวลาอยู่ในบ้านกินข้าวโต๊ะเดียวกันคุยเล่นกันเรื่องบ้าๆบอๆซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยถามว่าความรักในครอบครัว ถ้าถามผมอะ ผมก็มั่นใจว่าไม่แพ้บ้านใครคือ อันเนี้ย เป็นความ ผมกล้าพูดว่าเป็นความภูมิใจของแม่ นะครับคือ แม่ไม่เคยพูดกับพวกผมหรอกแต่ว่าแม่มักจะพูดกับ ญาติๆแล้วก็เพื่อนๆว่าเขาอะภูมิใจมากที่ลูกๆในบ้านน่ะ สามัคคีแล้วก็รักกัน นะครับ ก็ถ้าถามว่าผมอยากพูดอะไรกับแม่นะครับ คือ ผมว่าถ้าสำหรับผมแล้วอะไม่ต้องพูดอะไรอะ แม่เขารู้หมดเลยว่าผมอะรู้สึกยังไงกับเขา เขารู้ว่า สำหรับผมอะ แม่ คือทุกอย่างของผม เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะบอกแม่เนี่ย ถึงแม้ว่าเขาจะเคยบอกว่าเขาไม่เป็นห่วงแล้วเนี่ยผมว่าสุดท้ายด้วยความเป็นเขาอะเขาก็มีความยังเป็นห่วงผมอยากจะบอกเขาว่า ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นซึ่งอันเนี้ยผมดีใจที่ผมเคยบอกเขาว่าไม่ต้องห่วง อะไรแล้วเพราะว่าผมจะดูแลน้องๆเอง ไม่ว่า วันหนึ่ง ต่างคนจะต่างไปมีครอบครัว ผมก็จะดูแลไม่ทิ้งกันแน่นอน ทั้งน้องพัดแล้วก็วันใหม่ ครับ ก็เป็นอะไรที่ ผมว่าแม่เขาคง สบายใจในเรื่องนี้ได้ ใช่ส่วนถ้าแม่จะเป็นห่วงก็คงมีอยู่อีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่สร้างบ้านสักทีเท่านั้น
อืม
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คืออย่างที่บอกอ่ะแม่เขาจัดการไว้ให้ทุกอย่างหมดแล้วอะครับคือ ที่เขาแบบเร่งสร้างสตูอะไรอย่างเงี้ยอย่างตอนที่เขาป่วยอ่ะผมอยากจะบอกพี่ๆทุกคนแบบผมอยากจะอวดแล้วกันถึงแม่ผมอะว่าที่พี่ๆทุกคนเห็นสตูที่แบบสตูที่ไปถ่ายงานกันที่ขึ้นมาหนึ่งหลังสองหลังสามหลังเนี่ย แม่สร้างตอนแม่ไม่สบายทั้งหมดคือต่อให้เขาไม่สบายอ่ะเขาก็ไปปีนเก้าอี้ฉาบปูนอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยจนเราต้องบอกว่า
อืม
เอ้ยแม่ลงมาอะไรอย่างเงี้ยไม่สบายอยู่ถ้าพูดคำนี้เขาก็จะ ไม่รู้นะเขาก็จะแบบหงุดหงิดผมบอกว่าไหวเว้ยอะไรประมาณเนี้ย
ซึ่งจริงๆอ่ะ แม่เขายังทำอีกโปรเจกต์หนึ่งค้างไว้อยู่เลย
ใช่ใช่ใช่ก็
เขายังบอก ผมเลยว่า แบบเหมือนทำนองว่า เสียดายทำไม่เสร็จ
ใช่ใช่ใช่ก็ยังมีโปรเจกต์หนึ่งที่แม่เขาทำค้างไว้ซึ่งเดี๋ยวผมก็ต้องมาสานต่ออะไรอย่างเงี้ย นะครับผม
อืม
ครับ ก็ถ้า สุดท้ายถ้าจะพูดอะไรถึงแม่ผมก็อยากจะบอกว่า ผมหน่องแล้วก็พัดแล้วก็วันใหม่ก็แบบ ภูมิใจมากๆครับ
อืม
ภูมิใจที่ผมได้เกิดเป็นลูกแม่มากๆครับ ผมพูดแทนน้องๆได้เลยครับทั้งหน่องพัดแล้วก็วันใหม่นะครับ ครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ